สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำสารเคลือบที่เคลือบบนเลนส์แว่นตากันนะคะ หลายๆท่านถามกันเข้ามาค่ะ ว่าสารเคลือบแต่ละชนิดมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เลนส์มัลติโค้ท ตัดแสงสะท้อนบนผิวเลนส์และป้องกันรอยขีดข่วน ทำให้เลนส์ดูใส เลนส์ออโต้ เลนส์ที่เปลี่ยนสีตามความเข้มของแสง UV เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งหรือออกกลางแจ้งบ่อย เลนส์โพลาไรซ์ เลนส์ที่เพิ่มความชัดเจน ตัดแสงรบกวนกลางแจ้ง เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเล่นกีฬากลางแจ้ง เลนส์กรองแสงสีฟ้า ตัดแสงสะท้อนจากหน้าจอ LED ต่างๆ เลนส์ย้อมสี เป็นเลนส์ที่เคลือบสีต่างๆ แต่ละสีจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป เช่น สีเทา ตัดแสง สีน้ำตาลเหมาะสำหรับคนที่ขับรถเป็นเวลานานๆ สารเคลือบแต่ละชนิด ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของแต่ละท่านนะคะ สนใจตรวจวัดสายตาฟรี เชิญได้ที่ร้านแว่นตา Diamond Eye ตรงข้ามสนามกอล์ฟลานนา หรือโทรสอบถามได้ที่ 053-215-019 ค่ะ